สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานตู้อบสมุนไพรแก้วดีไซน์นะครับเมื่อทุกท่านสั่งสินค้าเราไปนะครับก็จะได้รับกล่องนะครับของตู้อบสมุนไพรและก็หม้ออบนะครับเปิดออกมานะครับก็แกะซีลพลาสติกออกนะครับ แกะซีลพลาสติกออกให้เรียบร้อยจากนั้นก็กางผ้าคลุมตู้ออกนะครับ นะฮะพอกางผ้าคลุมตู้ออกนะครับก็จะพบของแถมอยู่ด้านในนะครับก็จะมีของอยู่สามชิ้นด้วยกันนั่นก็คือคู่มือการใช้งานตู้นะครับ แล้วก็สมุนไพรอบตัวที่เราแถมให้นะครับจากนั้นก็จะมีท่อของหม้อต้มนะครับ ขั้นตอนการกางนะครับเรากางผ้าคลุมตู้ออกนะครับโดยดึงผ้าออกมาให้ ตึงพอประมาณนะครับจากนั้นกางโครงทางด้านซ้ายออกนะครับ ตามด้วยโครงทางด้านขวานะครับกางออกมานะครับ ยังไม่เสร็จนะครับเราต้องเข้าไปนะครับ เราใช้เท้าซ้ายนะครับดันโครงทางด้านซ้ายนะครับออกให้ตึงเลยครับพร้อมกับเอามือดึงนะครับผ้าคลุมตู้ด้วยทางด้านขวาก็เช่นกันนะครับทำเหมือนกันนะครับจากนั้นเราก็นำแกนอลูมิเนียมนะครับที่เป็นที่นั่งนั้นนะฮะดึงลงมานะครับวางที่ตะขอนะครับก็จะได้ที่นั่งแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนของการต้มสมุนไพรนะครับวิธีการคือเราเทน้ำลงไปในหม้อหม้อต้มประมาณสักครึ่งหม้อนะครับ จากนั้นเราก็เอาสมุนไพรที่ได้แถมไปนะครับเราแกะห่อสมุนไพรออกนะครับก็จะพบสมุนไพรนะครับเราใช้กรรไกรหรือมีดก็ได้นะครับตัด เอาสมุนไพรเทลงไปในหม้อต้มนะครับ สีขาวๆที่เราเห็นนั่นคือการบูนนะครับการบูนนะฮะ เราก็ใส่การบูนลงไปนะฮะถ้าชอบความ นะฮะชอบแบบแซ่บชอบแบบร้อนแรงก็ใส่เยอะหน่อยนะฮะ ไม่ชอบกินการบูนเข้มมากก็ใส่นิดนึง นะฮะเมื่อใส่สมุนไพรลงไปเรียบร้อยใส่การบูนเรียบร้อยก็ปิดฝาหม้อครับแล้วก็เอาท่อนะครับ ที่แถมไปให้นะครับเสียบลงไปในแกนนะฮะบนฝานะฮะจะเห็นสีดำๆแท่งสีดำต้องใส่ไว้นะครับเป็นฉนวนกันความร้อนนะครับเอาไว้ บล็อกไม่ให้ไอมัน condense หรือว่าควบแน่นในท่อนะครับ จากนั้นก็ดันท่อเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็เอาผ้าปิดคลุมด้านบนนะครับไม่ต้องกลัวว่าไอจะ leak ออกมานะฮะจะรั่วออกมาเพราะว่าธรรมชาติของไอนั้นเขาจะระเหยขึ้นไปด้านบนอยู่แล้ว นะฮะจากนั้นเราไปหยิบผ้าคลุมหม้อทางด้านข้างนะครับ เอามาคลุมตัวหม้อ ตรงนี้นะฮะคลุมนะครับ เป็นการกักเก็บความร้อนอีกทางหนึ่งนะครับก็รอสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับน้ำก็จะเดือดนะครับแล้วก็จะได้ไอเข้าไปในตู้นะครับ จากนั้นนะครับแนะนำให้เอาผ้าขนหนูนะครับมาลองที่นั่งหรือว่าลองพื้นที่นั่งไม่ต้องลองก็ได้นะครับอาจจะลองที่พื้นเพื่อให้เหงื่อแล้วก็ไอน้ำที่ออกมาเนี่ยฮะเวลาที่มัน condense ที่ผิวเราเนี่ยครับมันหยดลงที่พื้นได้นะครับเราก็เข้าไปอบตัวได้อย่างสบายใจนะครับ ช่องด้านหน้าก็จะมีช่องที่สามารถนะฮะนำมือออกมาเวลาเราจะเล่นมือถือหรือจะหยิบจับหรือเช็ดหน้านะครับบางท่านไม่ชอบก็สามารถปิดเอาไว้ได้นะครับแต่บางท่านระหว่างอบตัวรอ สิบถึงยี่สิบ นาทีก็อาจจะเอามือถือมาดูผ่อนคลายนะครับ เมื่ออบตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็อาบน้ำนะครับอาจจะอบสักสองครั้งก็ได้ครั้งละ สิบถึงสิบห้า นาทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่ไว้วางใจใช้ตู้อบสมุนไพรแก้วดีไซน์สวัสดีครับ